ทำไมต้องทิ้งคันลงน้ำครับ ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับเมื่อนี้บ่ได้มา ตกปลานะครับบ่ได้มาตกปลา พอดีจะมา ตอบคอมเมนต์ น้าท่านหนึ่งครับเพิ่นว่าทำไมปล่อยคันเบ็ดลงน้ำครับ น้าท่านนี้ก็คงสิ ไม่เคยตกปลาหรือไม่ไม่ไม่ใช่นกตกปลาครับแต่ว่ากะสิมาตอบคอมเมนต์น้าท่านนี้ครับว่าทำไมถึงปล่อยเบ็ด คันเบ็ดลงน้ำครับกับเบ็ด มี หลักๆอยู่สองประเภทครับก็คือประเภทแรกก็คือแบบ แบบมีรอกครับแบบมีรอกสมมติว่าเป็นคันชิงหลิวครับแบบไม่มีรอกครับเนี่ย มาว่า เบ็ดมีรอกก่อนครับ เบ็ดมีรอก ในการ อัดปลาในการสู้ปลา จะใช้ action คันนี่ครับเนี่ย เรียกว่า action คัน ในการงัดปลาแล้วก็จะใช้ เบรก ในรอก สู้ปลา และสายในรอกก็จะมี บางรอกเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็มีครับมึงลากไปเลยลากไปเลยครับเนี่ยลากไปเลยปล่อยเบรกลากไปเลย เลยบ่ต้องทิมคันหรือไผสิทิ้งก็แล้วแต่ครับ <laughs> สมมติว่าอันนี้เป็นคันชิงหลิวนะครับ มาเว้าเรื่อง ทำไมต้องทิ้งคันลงน้ำครับคันชิงหลิวจะบ่มีรอกครับจะบ่มีรอกมีแต่คัน แล้วก็สายแล้วก็ทุ่นแล้วก็เบ็ด ในการสู้ปลาครับจะใช้ action คันนี่เขาเรียกว่า action คันครับเนี่ยจะใช้ action คัน ในการสู้ปลาครับเนี่ย สู้ปลาแบบนี้ เนี่ยแต่เป็นหยังคือทิ้งคันครับพอจังหวะปลา ปลามันตัวใหญ่ครับมันสิดึงเนี่ย มันสิดึงออก เนี่ยมันสิดึงออกไป ตรงๆครับมันสิดึงออกไปตรงๆ action คันก็จะไม่มีละ จะไม่มี action คันในการสู้ปลาแล้วมันจะเป็น จากปลาถึงมือโดยตรงแล้วครับตอนนี้ถ้าดึงออกไปอย่างเงี้ย มันจะแรงปลาจะมาถึงถึงมือเราโดยตรงแล้วครับถึงมือเราโดยตรง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทิ้ง คันลงน้ำครับทิ้งคันลงน้ำเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยคือสาย safe ครับสาย safe ต้องมีสาย safe นำเลยครับ ในการทิ้งคันทิ้งบ่แม่นทิ้งเลยทิ้งเลยกับเจ้าก็สิได้ พูดแล้วครับ <laughs> ว่ายน้ำลงเอา แล้วก็จะมีสาย safe ช่วยนะครับปลามัน ดึงไปก็ปล่อยไปพอปลาไม่ดึงพอกลับมาก็ดึงกลับมาและสาย safe ก็ควรจะเป็น สาย safe จริงๆนะครับมันจะเป็นสาย ยืดๆครับสายยืดๆและบางคน ก็อาจจะว่า ใส่สายยังก็ได้ใส่เสื้อก็ได้ครับบ่เถียงว่าใส่สายยังก็ได้แต่ใช้ในเฉพาะไม่ให้คันตกน้ำคือ บ่ให้คันได้โดดตามคันแค่นั้นแต่ในการสู้ปลาถ้าถ้าใส่เป็น เชือกโดยตรงเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับการถือคันนี่แหละครับก็บ่ต่างกับปลาดึงอ่ะ ก็เหมือนกับถือคันโดยเฉพาะแต่ถ้าเป็น สาย safety ที่มันเป็นยืดๆแบบนี้พอปลาดึง มันก็จะผ่อนแรงเราก็จะรู้แบบเนี่ยปลาดึงแล้วเราก็ปล่อย safe ทันแต่ถ้า สายเชือกโดยตรง ไม่รู้ว่าปลาดึงตัวไหนดึงตึก ก็ถึงมือถึงเชือกพอดีก็หลุดก็ขาดครับ นี่ครับคือสาเหตุ ในการ ทิ้งคัน ลงน้ำนะครับนี่คือทิ้งคันลงน้ำครับ ก็เพื่อไม่ให้ปลาหลุดไม่ให้สายขาดไม่ให้เบ็ดลา ไม่ให้คันหักครับนี่คือทำไมต้องปล่อยคันลงน้ำครับกะคลิปนี้กะคงสีตอบ คอมเมนต์เพียงส่ำนี้ครับแต่ พี่ๆนาๆท่านใดที่มี ความคิดหรือ ข้อเสนอแนะที่ มากกว่านี้กะคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ